เรา เคยถาม ตัวเราเองบ้างหรือเปล่า ว่าเรานั้น จะสวดมนต์ภาวนา รักษาศีลเมื่อไหร่ บางคนนั่นก็คิดว่า อายุ ยังอยู่อีกยาวนาน รอให้แก่เฒ่าเสียก่อน ถึงจะประพฤติปฏิบัติธรรม อันนี้เราคิดผิด เราลองมองดูคนแก่สิว่า จะเดิน จะลุกจะนั่ง ก็ร้องโอยหมดทุกคน เพราะฉะนั้นแล้ว ขอให้พวกเรานั้น อย่ารอให้แก่เฒ่า หรือจวนตัว ใกล้ตายแล้ว จึงจะมาสนใจ ภาวนา ถ้ามันมีสติก็ดี ถ้าตายแบบไม่มีสติ มันก็ไปสู่ที่ไม่ดี การที่พวกเรา จะรอให้แก่เฒ่าหรือจวนตัวนั้น แล้วจึงสนใจภาวนา อันนี้เป็นความคิดที่ผิด เปรียบประดุจดัง ก็เหมือนคนที่ หัดว่ายน้ำ ตอนเรือ หรือแพใกล้แตกแล้ว มันจะมีประโยชน์อะไร มันก็ต้องจมน้ำตาย ขอให้พวกเรา จงพยายาม อย่าหัดว่ายน้ำ ตอนเรือแตก เดี๋ยวเราจะจมน้ำไม่เป็นท่า บุญกุศลนั้น ก็ขอให้พวกเรา จงสนใจ แล้วรีบประพฤติปฏิบัติ เพราะว่าเราไม่รู้ ว่าเราจะยืนอยู่ ดูโลก ใบนี้ อีกสักกี่วัน เราจะมีอายุ อีกสักกี่ปี ผลสุดท้าย เราก็ต้องตาย เราไม่สามารถ หลีกลี่หนีความตายนี้ไปได้ การที่เราเริ่มสนใจ ที่จะรักษาศีล สวดมนต์เจริญภาวนา ให้เราทำตั้งแต่ตอนนี้ และขณะนี้ เวลาเรือมันจะแตกหรือร่างกายมันจะตาย ก็ช่างมัน เพราะว่า เรา ว่ายน้ำไปแล้ว เราก็สามารถ เข้าหาฝั่ง ได้อย่างง่ายดาย ก็เพราะว่าเรานั้น หัดว่ายน้ำจนเคยชิน การที่พวกเราทุกคน จะประพฤติปฏิบัติธรรม ก่อนอื่นนั้น ขอให้เรา จงมีศรัทธาปสาทะ คือความเชื่อความเลื่อมใส ไม่ใช่สวดแบบนกแก้วนกขุนทอง ขอให้เราสวดแบบศรัทธา ที่เรามีออกจากจิตจากใจของเรา เรามีศรัทธาในคุณของพระพุทธเจ้า ในคุณของพระธรรมเจ้า ในคุณพระสังฆเจ้า เราเอาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ เข้ามายึดเข้ามาประพฤติเข้ามาปฏิบัติ นี่แหละ เรามีหลักชัย ถ้าเรามีหลักชัยมีเป้าหมายถ้าเราพยายามเดินถึงหลักชัยนั้น เราทุกคนก็ย่อมเดินเข้าสู่หลักชัย มีความสำเร็จมีความสุขเป็นต้น